สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการแลกของรางวัลจากเว็บไซต์ Lifepoints นะครับ ซึ่งผมได้แลกไปเมื่อวันที่ 22 23 ประมาณนั้นนะครับ แล้วของรางวัลของทางเว็บเนี่ยได้ส่งมาเมื่อวันที่ 27 กันยายน ผมแลกไปวันที่ 23 กันยายนนะครับ รางวัลที่ผมแลกไปก็จะเป็นShopee Pay 500 บาท ก็จะเป็นอันนี้นะครับ Shopee Pay 500 บาทนะครับ ใช้ 5,500 คะแนนนะครับ เว็บตัวนี้เนี่ย คะแนนที่ใช้ในการแลกก็จะอยู่ที่ 1,100 คะแนนจะเท่ากับ 100 บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมแลกเป็น True Money Wallet นะครับ ในส่วนของ Shopee Pay เนี่ยผมได้ทำการ ให้พี่สาวช่วยโอนให้มาแล้วนะครับ ก็คือผมเติม Shopee Pay ในบัญชีพี่สาวนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันโดนระงับนะครับ ผมก็เลยโอนไปให้บัญชีพี่สาวแล้วก็ทีนี้ ให้ พี่สาวเนี่ยโอนมาให้ ผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหลักฐานนะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ทางพี่สาวได้ทำการเติมเข้าไป ไม่ใช่เติมดิก็คือประวัติใน Shopee Pay นะครับก็จะเป็น 500 บาทตรงนี้ แล้วก็จะมี ที่มาของเงินอยู่นะครับ ก็จะเขียนแบบนี้ก็คือจะเป็นที่มาจากเว็บที่ผมเติมเข้าไปนั่นเองนะครับ ที่ทาง Lifepoints ให้มานะ อันนี้ก็จะเป็นสลิปที่ทางพี่สาวได้โอนมาให้นะครับ ก็คือเป็นชื่อผม ตรงนี้นะครับ 500 บาทนะโอนจาก Shopee Pay เข้าบัญชีผมนะครับ ก็คือจะมีข้อความที่พี่สาวได้กำกับไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็ได้จริงๆแน่นอนนะครับ ที่ผมทำไปนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูเป็นรางวัล True Money Wallet ที่ผมได้ทำการแลกไป อีกอันหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูเป็นรางวัล True Money Wallet ที่ผมได้แลกไป อีกรหัสหนึ่งนะครับ ก็คือผมทำการ แลกอยู่2อย่างนะครับ ของรางวัล2อย่างที่ผมแลกไปวันที่เดียวกันนะครับ ที่ผมแลกไปก็คือวันที่ 23 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมแลกไปนะ ก็จะมีข้อความส่งมาอยู่นะครับ ยืนยันคำสั่งซื้อรางวัลคำสั่งรางวัล Life Point นะครับ ก็วันที่ 23 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัล True Money Wallet นะครับอันนี้ เดี๋ยวผมเติมให้ดูนะครับ วิธีการเติมก็คือ อันนี้นะครับ 100 บาทนะ โอเค วิธีการเติมก็คือให้เรามาที่เมนูตรงนี้นะครับคำว่ารับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เปิดด้วย Google หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับได้เลย พอมาหน้านี้ปุ๊บให้เราทำการกดไปที่ อันนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ในการเติมแบบนี้เนี่ยมันจะมี ข้อห้ามอยู่ก็คือเราไม่สามารถที่จะเติมเงินในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าของทุกวันได้ ถ้าเราเติมในช่วงเวลานี้เงินอาจจะไม่เข้าเงินเราอาจจะหายไปก็ได้นะครับ เพราะงั้นผมเตือนนะครับว่าอย่าไปเติมในช่วงเวลานี้เด็ดขาดเลยนะครับ ให้เราเติมในช่วงเวลาอื่นที่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะ วิธีการเติมเงินก็คือให้เรากดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป ก็จะเป็นเว็บตัวเดียวกับที่เติม Shopee Pay เลยนะครับ ก็คือเป็นอันนี้นะครับ ชื่อตรงนี้เลยนะครับนะ ชื่อด้านบนตรงนี้ทุกคนลองดูได้นะครับ มันเหมือนกับในบิลที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับวิธีการเติมก็คือใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ wallet ที่ผมจะใส่เข้าไป ใส่เบอร์ wallet ของเราทั้ง 2 ช่องเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เบอร์เสร็จแล้วทั้ง 2 ช่องเนี่ยให้เราเช็คดูเบอร์ดีๆนะครับ ดูดีๆ ดูทีละตัวนะครับว่ามันถูกหรือเปล่า ถ้ามันผิดเนี่ยเงินอาจจะไปเข้าบัญชีของคนอื่น เพราะงั้นมันจะยุ่งยากนะครับ ให้เราเช็คดูดีๆว่าถูกหรือเปล่า ถ้าถูกต้อง 100%แล้วเนี่ยให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ไม่ถึง 3 วินะครับ เงินก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน True Money Wallet อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในแอป True Money Wallet ซึ่งประวัติที่เงินเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับ เวลาบ่าย 2:42 นาทีนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็คือไม่ถึง 3 วินะฮะ ไม่ถึง 3 วิเงินก็เข้าแล้วนะครับ 100 บาทจาก Media Center ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือเงินเข้าแน่นอน เงินเข้าหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ เว็บนี้ผมยืนยันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเว็บกันนะครับ ว่ามันมีวิธีการแลกยังไง แล้วก็มีวิธีการทำยังไงคร่าวๆเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในแอปของ Lifepoints นะครับ แอป Lifepoints เนี่ยก็จะมีให้โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีผมก็จะเอาลิงก์ไปแปะในคอมเมนต์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นเว็บไซต์ด้วยนะครับ สามารถเล่นบนเว็บไซต์ได้เลยนะ เว็บตัวนี้เนี่ยใครที่ติดตามผมมาก็น่าจะทราบดีนะครับ ว่ามันทำงานยังไงก็คือมันจะทำงานเกี่ยวกับตอบแบบสอบถามนะครับเดี๋ยวผมให้ดูประวัติที่ผมตอบไป มันน่าจะมีอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมดูประวัติแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมทำการ ทำคะแนนไป ก็คือจะมีแบบสำรวจตั้งแต่ 50 คะแนน 100 คะแนน 200 300 400 500 ไปจนถึง 1,000 ก็มีนะครับคะแนนที่ทางเว็บจะส่งมาให้ ก็จะเห็นได้ว่าแบบสอบถามที่ผมทำเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ อันที่ได้ 2 คะแนนเนี่ยก็คือเราทำไม่ผ่านเราก็จะได้ 2 คะแนน ถ้าเราทำผ่านก็จะได้ตามที่เขากำหนดก็คือ 200 500 800 ก็ว่าไปนะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำผ่านนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมแลกไปก่อนหน้านี้ก็คือ 6,600 คะแนน ก็100 1,100 คะแนนเนี่ยเท่ากับ 100 บาทของเว็บนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแลกของรางวัลให้ดูด้วย จะแลกเป็น True Money Wallet ให้ดูนะครับ วิธีการทำงานก็คือไม่ยากนะครับ ให้เรามาที่เมนูแบบสำรวจตรงนี้ เพื่อทำการตอบแบบสอบถาม ถ้ามันมีเข้ามามันก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ จะแสดงให้เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะ ว่ามันมีแบบสอบถามอยู่ มันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คเข้ามาทำได้ แต่ปกติเนี่ยมันจะส่งทางอีเมลมา ถ้ามีแอปเนี่ยก็คือจะแจ้งเตือน บนแถบเลยนะครับ ว่ามันมีแบบสอบถามมานะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปแลกของรางวัลกันเลยนะครับ วิธีการแลกของรางวัลให้เรากดมาที่รางวัลตรงนี้ หรือว่าจะกดไปที่แลกรางวัลด้านบนตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่จากนั้นก็กดไปที่แลกรางวัลตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป ถ้าใครฟังไม่ทันก็ ฟังใหม่นะฮะถ้าใครที่ไม่เข้าใจจริงๆ ก็สอบถามผมมาได้ ในช่องคอมเมนต์ในคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมยินดี ไอปัญหาของแอปแมวก่อนหน้านี้ก็มีคนติดต่อผมมาแค่ 2 คนเองนะฮะ2คนเองที่ติดต่อผมมาไม่รู้ว่าทุกคน คิดอะไรอยู่นะครับถึงไม่ติดต่อผมมา หรือว่าทุกคนสามารถถอนได้แล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ใครที่ถอนได้แล้วก็ไปคอมเมนต์ในช่องในคลิปแอปแมวหน่อยนะฮะว่าถอนได้แล้ว ส่วนใครที่ยังถอนไม่ได้ก็ติดต่อผมมาได้ในเฟซติดต่อนะครับโอเค วิธีการแรกก็คือกดมาที่บัตร ของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับหรือว่าจะบริจาคก็ได้นะครับ ใครอยากบริจาคก็บริจาคได้โอเค กดไปที่บัตรของขวัญนะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้ ซึ่งจะมีของรางวัลอยู่หลายอย่างนะครับเป็น 10 อย่างเลย ก็จะมีของเซ็นทรัล เติมเงินเข้า dtac เติมเงินเข้า True Move มี Grab Food Lazada Shopee Pay s w e n s e n แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ที่ถ้าใครอยากถอนเข้า Wallet ก็เลือกเป็น Wallet ตรงนี้ ใครอยากถอนเข้าธนาคาร ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น Shopee Pay นะฮะก็คือให้ทุกคนไปสมัคร Shopee Pay ก่อน แล้วก็ทำการโอน เข้า Shopee Pay นะฮะจากนั้น ให้ทำการโอนจาก Shopee Pay เนี่ยเข้าธนาคารอีกทีหนึ่ง เหมือนกับที่ผมให้พี่สาว ผมโอนให้ประมาณนั้นก็คือให้เราโอนเข้า Shopee Pay แล้วก็โอนเข้าธนาคารอีกทีหนึ่งมันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็มันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่แต่ว่าลองไปอ่านใน Shopee ดูรายละเอียดนะฮะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแลกเป็น True Money Wallet นะครับใครอยากแลกอะไรก็แลกได้เลยนะครับแลก Lazada ตามที่สะดวกได้เลยนะครับจะแลกอะไรก็แลกไปเลยเชิญแลกได้เลยนะฮะถ้ามีคะแนนพอนะ ผมจะมาแลกเป็น True Money Wallet ให้ดูนะครับผมอาจจะพูดยาวหน่อยโอเคกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม พอมาหน้านี้ปุ๊บมันจะมีจำนวนเงินบอกอยู่จำนวนคะแนนด้วยนะครับ จำนวนคะแนนที่ใช้ก็คือ100 บาทใช้ 1,100 คะแนน 150 บาทใช้ 1,000ใช้ 1,650 คะแนน 3,300 บาทใช้ 3,300 คะแนนตามนี้นะครับตอนนี้คะแนนผมมีอยู่ 4,045 คะแนนขออภัย 4,045 คะแนนนะครับเดี๋ยวผมก็จะแลกเป็น 300 บาทเข้า True Money Wallet อีก 4 วันผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่า เว็บนี้ก็คือจะจ่ายจะส่งของรางวัลมาให้เราภายใน 4-5 วันทำการไม่เกิน 10 วันแน่ๆนะครับโอเคผมจะแลกเป็น 300 บาทให้เรากดไปที่ 300 บาทตรงนี้ กด 300 บาท ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำการกดมาที่รับเงินตรงนี้เลยนะฮะรับเงินตรงนี้ กดเข้าไป1ครั้งนะฮะ ตรงนี้ก็จะบอกว่ายืนยันการสั่งซื้อรางวัลของคุณก็กดรับเงินไปนะครับ กดตรงนี้เลยนะ กดเข้าไป โอเคนะฮะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการแลกของรางวัลก็ง่ายๆเราก็จะได้รับอีเมลมาทางแอปบอกแบบนั้นนะฮะตอนนี้ก็อีเมลเข้ามาแล้วคะแนนผมก็ลดเป็นที่เรียบร้อยเหลือ745คะแนนนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ทางเว็บส่งมานะก็จะมีรายละเอียดที่เราทำการถอนไปก็จะเป็นบัตรทรูไม่ใช่บัตรทรูดิก็คือเป็นการโอนเข้า wallet ก็จะเป็นรหัส เขาเรียกว่าอะไรรหัส บัตรกำนัลอะไร ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นการโอนเข้า wallet โดยตรงนะฮะก็คือจะมีเหมือนกับที่ผมทำไปตอนต้นคลิปนะฮะก็คือ 300 บาทตรงนี้ เมื่อถึงเวลา 4-5 วันทำการ อันนี้ก็จะเป็นเวลาบอกอยู่ เราจะดำเนินการตามคำสั่งของคุณภายใน 5 วันทำการ และส่งบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ให้คุณทางอีเมล ก็คือทางอีเมลที่เราสมัครนี่เองนะครับ ก็เมื่อครบเวลา 4-5 วันเนี่ยเราก็มาเช็คในอีเมลดู ทางแอปเนี่ยก็จะส่งมาง่ายๆเลย เราก็เข้าไปเติมง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าทางเว็บทางแอปส่งรหัสมาแล้วเนี่ยผมก็จะทำการเติมให้ทุกคนดูจะทำคลิปน่าจะทำคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่ามันจ่ายจริงแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมน่าจะพูดหมดแล้วนะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามคอมเมนต์มาถามผมได้ในช่องคอมเมนต์หรือใครจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้ วิธีการติดต่อเดี๋ยวผมจะมันไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สามารถกดลิงก์ติดต่อกดลิงก์เฟซติดต่อมาได้ แล้วก็กดทักแชทผมมา ถามได้เลยนะครับ ถามได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับแอปหาเงินเลย แต่ต้องเป็นแอปที่ผมทำอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามาถามเกี่ยวกับแอปลงทุนอะไรแบบนี้ผมไม่เล่น ผมก็จะตอบไม่ได้ เพราะว่าผมไม่รู้นะฮะผมไม่ได้เล่น แต่ถ้าเป็นแอปที่ผมเล่นอยู่สามารถสอบถามได้ทุกคำถามเลย อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะตอบให้ อันไหนที่ผมไม่รู้ ผมก็จะไปหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาตอบให้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ใครที่สนใจอยากลองเล่นก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สามารถกดลิงก์ไปสมัคร หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปไปสมัครก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แอปนี้ไม่มีการเชิญเพื่อน เราสามารถทำคนเดียวเพื่อถอนเงินได้ ไม่จำเป็นจะต้องเชิญเพื่อนเลยนะฮะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ปีละหนของผมนะครับ ปีละหนนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย